สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride Rebels อย่าลืมกดติดตามช่องของเราก่อนเริ่มวิดีโอนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda HR-V สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สปอร์ตและหรูหราด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่คมชัด เพิ่มความโดดเด่นทุกมุมมองด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดที่มีลวดลายทันสมัยสปอยเลอร์หลังเสริมความสปอร์ตและคิ้วโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ภายในห้องโดยสาร HR-V สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาให้กว้างขวางและสะดวกสบายสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงรองรับการปรับเอนและปรับสูงต่ำเพื่อความสบายในทุกการเดินทาง แผงหน้าปัดดิจิทัลใหม่ให้ข้อมูลครบถ้วนและอ่านง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ช่องเก็บของและคอนโซลกลางออกแบบให้เข้าถึงง่าย รองรับทุกการใช้งาน เครื่องยนต์ HR-V สองพันยี่สิบหก มีทั้งรุ่นเบนซินและไฮบริดประหยัดน้ำมันและให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบขับเคลื่อนมีความนุ่มนวลและควบคุมง่าย ทั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และโหมด Eco ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงการขับขี่มั่นใจด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพ วี เอส เอ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและถุงลมนิรภัยรอบคัน ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารปลอดภัยในทุกเส้นทาง อีกจุดเด่นคือเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้น การออกแบบด้านอากาศพลศาสตร์ช่วยลดเสียงลมและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ทำให้ทุกการเดินทางเงียบและราบรื่น Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จึงเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวและผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสไตล์ การใช้งานและความปลอดภัยทุกฟีเจอร์ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกการเดินทางสะดวกและสนุกสนาน อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ทุกคัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป